หมู่ก็ต้องถามแหละมีเงินเท่าใดมื้อนี้บ่มี ก็มิดบ่เช็ดมาเลยหมู่ก็ <laughs> ว้าเธอหมู่ก็ได้ใจดิ
<laughs> หมู่ก็บ่ให้อาศัยกินนำนะ
บ่เพิ่นว่าหายากเงินเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
แซ่ดเออ เออ เออ
หมู่ก็พอแล้วเนาะ
โดย
<laughs> หมู่ก็เป็นตาอยากเอาอยู่ อยาก หมู่ก็บ่คิดเห็นใจบ่แบบว่า เออ เฮ้ยเอ้ยโตก็รู้อยู่ว่าโตนี่มีลูกมีเต้าต้องซื้อนมต้อง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหยัง
บ่มีคนเลี้ยงลูกเนาะบ่มีคนหาเนาะก็
บ่นะหมู่บ่คิดนะแม่หมู่มีว่าขอเงินให้แม่โอ้ยแม่ก็บ่มีคือกันเขาว่าอย่าซะซี่แหละหมู่ก็ไปเขาก็ไป
หมู่ก็
บ่ได้ก็เฮ็ดแล้วแหละเขาโพสต์ลงอยู่บุญพี่เด้อโอ้เขาก็ได้แต่เบิ่งนี่ซี่แหละเขาก็เห็นเขาลงคลิป
หมู่ แหน่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะโดยพวกพ่อก็สาวเหมยบ้านป่าก็พี่แหละได้มาหาทางสาวเดือนเพิ่นเนาะ ก็ถึงเฮาบ่ได้มาหาเพิ่นก็ถือว่าดนแล้วเนาะมามื้อนี้ก็ได้ตั้งใจมาหาเพิ่นและมาเยี่ยมยามทางเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดนาเพิ่นแล้วเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวๆมาสุดก่อนว่าเพิ่นสิไปปลูกมันเนาะนี่คือต้นมันของเพิ่นนี่ ป๊างามหลายขนาดพู้นน่ะเพิ่นทันได้ปลูกเนาะ ตอนนี้ก็เพิ่นสิไปปลูกมันแล้วบ่หรือว่ายังเนาะแนวใดเราก็สิได้เข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเนาะว่าหลังจากเพิ่นเปิดใจนี่มีหนุ่มๆเข้ามาโอ้ลมเพิ่นแล้วบ่เนาะ ไปแนวใดก็สิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเด้อ
โอ้ยสบายด
เอ้ยสบายดี
ี น้องเดือนเนาะ
โดยทางเราก็ได้มาหาทางสาวเดือนเพิ่นเนาะหรือว่าน้องเดือนเพิ่น
โดย มาอีกเทื่อที่สองที่สามแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าอันน่ะได้เห็นแบบว่าทาง
โดย
FC เพิ่นให้ทางเรามาหาเพิ่นอีกเนาะ
โดย
เพื่อเป็นหยังคือบ่เห็นไปหาทางน้องเดือนสาวเดือนเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
โดยเพิ่นก็อยากเห็นอยากอัปเดตนั่นแหละเนาะ
แม่น
อัปเดตชีวิตของน้องเดือนว่าไปปลูกมันแต่บ่จังใดเนาะ
<laughs>
ยังบ่ทันไปปลูก
บ่ทันได้ไปปลูกซ้ำ
ฝนบ่ได้ตกบ่ล่ะทางนี้
บ่ เพิ่นว่าถ้าฝนตกก็รอบนี้ก่อนปลูกเพิ่นว่าปลูกก็มันตายนะ
ให้ฝนตก โดย
อืมอือๆๆสาเหตุจ้ะก็เลยบ่ฟ้าวปลูกซะ
โดย
ก็เลยเอาลูกบัดนี้
เลย เอาลูกสาเนาะล่ะเนาะ
โดย โดย
ป๊าจักเดือนแล้วลูกนี่
ปีหนึ่งแล้ว
โดย
เออปีหนึ่งแล้วโอ้
แบบตะเก้านะแม่บ่เอาคือว่าน้องเดือนเอาลูกเพิ่น
น้องนี่แหละเอาคุมื้อ
เพราะว่าแม่เขายังอยากไปอยู่เนาะ
<laughs>
โดย
จ๊ะ
แล้วไปหาเบี้ยมันยังบ่
อ๋อ
โดย
พอ
โอ้ไปหา
เบี้ยมันบ่ยังบ่พอบ่
โดย
อ้าวก็ยังหลายคือบักหลายๆจั่งซั้นบ่พอบ่สาร
หลายยังบ่ย่านบ่พอบ่หลายทำนี่นะ นี่เนาะเบี้ยมันเพิ่น
ชวนกว้างชวนฮะ
โอ้
น่ะเพิ่นซุ่มไว้ย่านบ่พอไปหาอีกเนาะ
เนาะ อืม
โดย
โย่ว่าปีหน้าแล้วจะเอาจัก100 ล้านนี่ <laughs>
เอ้ย
วางเป้าไว้ได้เนาะ
เนาะ เออเป้า
ถ้ามันได้ก็
เนาะ
ดีใจแหละ
แม่นเป้าหมายนี่คือตั้งไว้ว่า100
เลย
ล้านว่าซั้นสิหาบุกมาคือว่าเด้เนาะ
เลย
โดย
คันเราบ่ปลูกมันบ่หาเฮ็ดบ่จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
โดย บ่มีทางสิเฮ็ดนั่งอยู่คุมื้อนี้
บ่ กะบ้านเฮาเนาะ โดย
แม่น
นั่งอยู่เลี้ยงลูกบ่
ก็เลย อืม
โดย
เด้
ได้กินขนมเนาะแซ่บบ่ลูก
จั่งซี้แหละลำบากเลี้ยงผู้เดียวกะ
เนาะหาคนเว้าเลี้ยงช่อย
<laughs> หาพ่อมาเลี้ยงช่อยอยู่บ่
<chuckles> เออมาเลี้ยงช่อยอ้าวผู้นี้เอาลูกใครแน่ผู้นี้เพิ่นว่าเบิ่งอยู่
เนาะ ได้กินนมบ่มื้อนี้น่ะไผอันซื้อนมให้น่ะลูก
แม่ใหญ่เพิ่นซื้อให้
เพิ่นแต่ก็ซื้อให้หลานให้กันเนาะ
อืม
โดย
เลี้ยงช่อยกันไปอีตูน
เพิ่นก็บ่มี
อืมๆก็ไคแหน่เราก็ยังแม่เพิ่นก็เบิ่งเนาะ
โดย
เพิ่นกับหลานอีตูนได้เกิดมาแล้วก็
อืม
ตาม่องๆแม่งๆอยู่แบบนี้แหละเนาะ
เออ
โดย
ก็เลยบ่ซื้อให้ก็จักแนวใดเนาะ
<chuckles> มึนตาม่องแม่งอยู่ติ
แม่นอยู่ <laughs>
ว่าสิให้ปะก็คือบ่ได้ล่ะก็ได้ปีเดียวแล้ว
แม่นอยู่
ให้สักหน่อยก่อนนั่นล่ะ
มันยังบ่ได้เพราะว่าลูกหาก็ปีเต็ม
โดย
แม่นอยู่เนาะถ้าหยุดเพิ่นก็สิหยอดไปเลยเนาะ
ในปีเดียวนี่ แม่นหรือว่าอย่างขี้ร้ายก็อยากให้คันว่าอย่างเราบ่มีเนาะ
โดย
โดย
ปีอันน่ะ5เดือนหรือว่าปี8เดือน
โดย
สิเข้า2ปีนี่โอเคได้
แม่นอยู่เนาะ
โดย
อืม
เห็นน้องเพิ่นก็เพิ่นโตเพิ่นก็ยังสั่นอยู่เนาะถ้า
ยังน้อยสิ อา
โดย
ให้กินให้ยืดกว่านี้ก็เนาะลูกเนาะโตยังสั่นอยู่อะหัว
เออทันได้ย่างคันเราออกนี่บ่ได้รู้เดะนี่ หั้นเดะ
เห็นบ่เพิ่นก็อารมณ์ดีเนาะ
อ่า ย้านเจ้าเบิดคืนเจ้าสิเอาลูกเจ้าเนาะ
เพิ่นเคยกินบ่ยามคืนนั่นล่ะ
เราบ่จักเนาะ
กินลูกกินเทื่อนึงเพิ่นลูกกินหั้นนะ
โอ้ก็ดีแหละเนาะลูกกินเทื่อหนึ่ง
ก็ดีเนาะ เพิ่นก็กินถือว่าบ่กินหลายปานใดนี่เนาะ
อื
โดย
มอืมก็โอเค
ปกติเด็กน้อยส่ำนี้จะกินแหละ
แม่นบ่มักกินข้าวสิกินแต่นั้นอย่างเดียว
บ่ตอนแลงมาแล้วก็ป้อนข้าวเพิ่นแล้วก็กินนมแล้วก็นอนเลยหั้นนะ
โอ้ง่ายเนาะ
โดยเพิ่นป้อนให้อิ่มให้ข้าวให้อิ่มเนาะแบบได้
อืม
อืม
ข้าวน่ะล่ะย่ำให้กินเลยบ่ที่ว่าจั่งใด
บ่ป้อนข้าวเม็ดแล้วแหละ
ยัดใส่ยัดใส่เลยเนาะ
<chuckles> เออเพิ่นก็
บ่ได้บ่มีอาหารเพิ่นก็ใส่ข้าวเดียวก็กิน
โอ้ดีเด้อเฮ้ย
แบบใดก็กินได้ง่ายๆ
กินจนอิ่มแล้วก็
จะ
คนง่ายๆ
เพิ่นหานมแล้วบัดนี้หานมชงนมให้แล้วกินนอนบัดนี้
โอ้จะต้มข้าวให้เพิ่นอยู่บ่
น่ะ เห็นบ่เพิ่นหัว
บ่บ่ได้ต้ม
แล้วเจ้าคือบ่ลองต้มข้าวเบิ่ง
อืม
เนาะต้มข้าวใส่เกลือแป้งนัวหั้นแหละหน่อยหนึ่งแป้งนัวใส่หน่อยหนึ่งหรือว่ามีแม็กกี้ก็ให้แม็กกี้ก็ได้เนาะเราต้มข้าวเพราะมันซดน้ำข้าวมันสิแซ่บเดะ
ว่ากินเอากินเอาจ้ะ
เรา
มัมเอา
เออ
บ่ได้ต้มซ้ำ
มัมเอาไปจ้ะ
อืมต้มโลดต้องต้มเบิ่งข้าวน่ะ
เนาะลูก มัมเอามัมเอาบ่ลูก
ข้าวเม็ดเฉยบ่ซ้ออีก
อืม
ยัดใส่ยัดใส่เลยเนาะ
อืมบ่ซ้อแล้วกินข้าวดีได้จั่งขี้ร้ายกะโตนะ
เลี้ยงแบบสบายเลี้ยงแบบง่ายๆเนาะ
โดย
แม่น
น้องเพิ่นก็ได้
ง่ายคักอยู่
ซื้อขนมเพิ่นก็เอากินไปทีละนั่งกินแล้วแต่ขนมหามัก
อืม
เออเพิ่นหั้นแหละมักขนม
เพิ่นมักกินขนมแบบนี้แหละเนาะ
โดย
เห็นลูกน้องเดือนก็ได้ซื้อขนมไปให้เพิ่นก็น่าเพราะว่า เพิ่นแต่มักแตงโมเพิ่นก็มักได้น้องคนนี้
โดย
อ๋อเพิ่นหั้นใดอ้าว
สาวาสเคยซื้อมาฝากให้เพิ่นกินกินเนาะมัก
โอ้ โย่นอนกินอีกอันนี้อยากได้
<laughs>
โอ้
มื้อนี้นี่คือบ่จังตื่นนอนบ่น้องเดือน
นอน บ่ลูกนอนกินอีกอะลุกล่ะแม่ลุก
ตื่นแต่นอนแล้วเพิ่นตื่นแต่นอนแล้ว
เออ โย่เป็นตาแพงแท้ลูกเราเฮ้ย
เป็นแต่แพงหูได้
เนาะ
โดย
แล้วก็บ่ย้านไผอีก
แม่น
คนไผมาก็ให้อุ้มได้นี่
ข้าวได้เบิดเนาะ โถ่
น้องเอ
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 เอบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
โดย
โอ
น้องเอเอ้ย
้น้องเอหยังเกาะ
นั่นน่ะคือจักชื่อได้นี่
ชื่อเอแล้วล่ะนี่ล่ะ
เอ้าคือบ่มียาวแท้สั้นแท้เออย่างเดียวโลด
เอเอโดยตรงนะลูก
เนาะน้องเอเอโลด เออ
มีขนมกัดกรอบกรอบนะมีแขวสองเด็มบ่สักเล่มแขวกันนะ
แขวเพิ่นสี่เหลี่ยมนั่นแหละ
เทิงเทิงเทิง
ทางหลุมสี่ทางเถอะ แม่นบ่
ลุ่มชอลุ่มชองเทิงชองติ
เป็นนั่น โดย
บ่ทางหลุมสี่แล้ว
แม่บ่
ดุมสี่เนาะ
เออเอ้าเทิงเทิงออกบ่ซะ
ทางเทิงก็ออกเลยสี่
หกบัดนี้
เอายังลูกนี่เอาขนมให้บ่มา
หยังเด้บัดนี้
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วบ่มาลูกบ่มา
มา
<laughs> อย่าโลดนะโอ้โอ้อย่าให้อุ้มอีกเฮ้ยเราก็เฮ้ย
ให้อุ้มได้มาให้อุ้มได้แต่เก่าอะ
เออเอ้าเอ้า
บ่มาลูกบ่มา
กินนมเนี่ยนี่
เอามันยังเด้บัดนี้ ขนมกับบัดนี้อยากบ่ขนมบัดนี้
มันแซ่บอยู่เพิ่นมักหวานบ่น้องเดือน
โดย
อ๋อแบบ
ต้มน้ำหวานก็ให้เพิ่นกิน
อืม
สวาสนาบ่ได้ซื้อขนมหวานเนาะยันซื้อแบบนี้จะเพิ่นบ่มักปานใดเด้นี่
มักอยู่ดอกย้านว่าเด็กน้อยกินหวานหลายก็สิบ่ดีแม่น
นัวๆแบบนี้เนาะ <laughs>
ของกินหวานย้านแต่สิเป็นหวัดเป็นไอ
เป็นได้สงกรานต์นี่สิไปเที่ยวมีแผนอยากไปเที่ยวไสน้องเดือน
บ่มีแฟนแล้วไปเล่นก็คันมีรถก็ไปเล่นนำหมู่คือในใจก็อยากไปเล่นหั้นแหละ
น้อไผเอาลูกให้บัดนี้ <laughs> ปีใหม่บัดนี้ดีกว่านี้
ปีใหม่ก็อยากไปเล่นแหละในใจเนี่ย
ในใจก็ปวดอยากไปเด่นแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าหากมีภาระน้องเอดีเด้ซะ
เออปะบ่นะเพิ่นว่าบ่ชนถ้าปีใหม่นี่ปะให้แม่เอาอย่างเดียวแล้ววะ
หากว่าสิว่าให้แม่เอาแล้วว่าเพิ่นสิคันเพิ่นสิเอาย้านเพิ่นว่าโอ้ปลูกมัน
เออเว้าง่ายๆก็
ย้านว่าปีใหม่เพิ่นก็บ่หยุดน่ะติ
อีกอย่างก็คือทางเพิ่น
ยังบ่ฮู้เลยค่ะว่า ถ้าถามแม่ปีใหม่หยุดบ่เพิ่นว่าเอ้ยฟังเบิ่งเพิ่นว่า
โอ้
เอออีกอย่างเนาะเพราะว่าเพิ่นน่ะอยากปลดปล่อยอารมณ์หั้นนะเนาะเออทั้ง
โดย
บ่ทั้งชีวิตนะทั้งเบิดปีเบิดชาติเอาแต่ลูกนี่เออ
อ๋อแต่ลูกอยู่นาเนาะ
แบบคุมื้อนี้หมู่ก็แบบหมู่ชวนว่าไปบ่ไปบุญบ่เดือนบ่อยู่นา
ก็บ่ได้ไปทางไหนเนาะน้องเนาะ
โดย น้องเอาลูกอยู่ไสเดือนอยู่นา
นั่นแหละ
ถามยามใดก็มีแต่อยู่นา เฮาว่าบ่มีเวลาไป
<laughs>
หมู่จนบ่อยากชวนเนาะหมู่ว่า
เฮ็ดดิ
โดยหมู่จนบ่อยาก
กะว่าบ่ไป
บ่ยาก
ชวนเลย
บ่ยากเจ้าอยากไปเจ้าก็เอาลูกไปโลด
โอ้ยมันก็เลยอายเลยเนาะลูกไปนำ
<laughs> อ้าวเอาไปเลยล่ะลูกก็เนาะสวัสดีเนาะซอหยังเออแม่ม่วนลูกม่วนอุ้มลูกเต้นโลด
แม่ลูกฮะแม่ลูกติดว่าติผู้ใดรับได้ก็รับผู้ใดรับบ่ได้ก็แม่น
อืม เออ
บ่ผ่านบ่ไปไปเลยว่าติ
เออ ปีใหม่ก็ไปดินน้ำหมู่ก็เอาลูกนั่งอยู่ในอ่างน้ำเออเล่นแม่ก็
บัดแน่มาย้านลูกหั้นแหละอันนี้
<laughs> จักสิเป็นแนวใดแล้วติ
โดย
ว่าลูก
แม่งมัวแต่ม่วนน่ะ
เป็นไข้เพ่งเวทอีกเนาะเมาว่าลูกล้มลูกถึกอยู่โอ้
พอดีมีตู้ให้อีกอะเนาะ
อืม
โดย
บ่แล้วเฮาแนวเฮาเป็นไปได้เฮาก็จั่งไปเนาะ
เว้าหยอกเพิ่นซื่อดอกเนาะ
แม่นเฮาไปแบบว่าก็คือมื้อเฮาก็ขอเพิ่นไปมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ
โดย โดย
เออ
พอได้ลิ้นนำบ้านนำเมืองหมู่อยู่เนาะบ่ได้แช่ตัวนอนเอาลูกอยู่นาอยาก
อยากเล่นแหน่น้อยหนึ่งเนาะ
เออหมู่
โดย
ว่าคือบ่มาเดือนคือบ่มาว่าเอ้ยบ่มาแล้วเราว่าบ่ได้นั่นเราว่าแพงกันแล้ว
แบบว่าหมู่คู่ก็จนสิแบบบ่อยากชวนน่ะไปทางใดก็แบบน้องเดือนคาลูกคาหยังแบบนี้เนาะ
โดยก็แบบเงินก็บ่มีพร้อมนะเพิ่นว่า
อืม
แบบหมู่ชวนไปต้องถามว่าถือว่าเงินมาเท่าใดบ่มีแหละ
<chuckles> <laughs> หมู่หั้นน่ะต้องถามเงินอีกบ่
โดย
โอ้หมู่ย้านไปกินนำว่าจัก
โอ้โฮ คักเลยเนาะหมู่นี่กันไปนำชวนแบบว่าต้องเอาอัน
เงินไปพร้อมนะต้อง
เงินเลย
ก่อนสิชวนก็ต้องถามว่าเงินเนาะย้านว่า
ถามว่า
<laughs>
<laughs> ย้านว่าน้องเดือนนี่บ่มีเงินเนาะ
ขอบ่ลูกขอเงินบ่เดี๋ยวให้ดอกเด้อเอ้ยเนาะหมู่เพิ่นก็บ่ได้ว่า
โดย
บ่แม่นเดะว่าเออเพื่อนมึงบ่มีเงินมึงเลี้ยงลูกนี่เดี๋ยวกูจ่ายเองว่า
บ่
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 มีเนาะ
มี
มียื้อ
ถ้าบ่มีนี่แม่นบ่ให้แกมเนาะ
<laughs> มีแต่หมู่ถามว่ามีบ่เงิน คันมีบ่50นี่เดี๋ยวมึงเอาให้ออกซอยแล้วว่ะ
เออๆๆ
นะ
<laughs> เนาะ
หมู่ก็ตรงดีเนาะ
เออคักอยู่เนาะหมู่ก็
คักอยู่บ่มีก็บ่ให้บ่นั่นเพราะว่าต้องถามซะก่อนเนาะเดี๋ยวสิว่าเดือด
อืม
คันบ่มีพอพันก็คือว่าแหละ
ร้อนกันอีก
เออค่อยไปเนาะ
<laughs>
เออเขาก็บ่ชวนแหละ
<laughs>
เพราะว่าบ่มีเดะไปกินนำเขาเนาะเขาก็บ่มี
อือๆ
คือว่าแหละเนาะ
คือกันเนาะ
เขาก็ว่าบ่มีกันโอ้กูมีแสนหนึ่งเด้อนะจังซี่แหละเพิ่น
เออสมมุติว่า
คันบ่ออกซอยกันบ่มี
อืม
เดือนเว้าง่ายๆคือว่าเงินล้ำค่ำเดือนซุมื้อนี้เนาะ
โดย
โดย
ข้าวของมันก็แพงเนาะเออเราก็ต้องออกนำกันก็บ่ติเพิ่น
โดย แม่นอยู่
โยเราก็ว่าออกนำกันนี่เราว่า <laughs> น้ำก้อนถุง5,000ก็บ่อยากมีเด้อน้ำก้อนเด้ออยากยากเดะ
อย่างน้อยต้องอั่นออกนำก้อนแหน่ว่าติ
แต่ก็ คือสุดก่อนแต่คราวแต่กี้ดอกข้อยลิ้นนำหมู่ข้อยข้อยว่าบ่มีเด้อเฮ้ยเด้อว่ะหมู่ว่าบ่เป็นหยังเอาน้ำก้อนก็ได้ข้อยก็ฟาดซื้อน้ำก้อนเต็มถัง <laughs> เอาข้าวแต่กี้20,000น้ำก้อนมันก็เต็มถังเนาะมัน
น้ำก้อนหลายเนาะ
โดย
บ่เป็นราคาแบบนี้
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
แม่นก็เลยว่าเออซื้อน้ำก้อนแบบใส่ใจหมู่เลยนะว่าเออออกน้ำก้อนก็โอเคออกน้ำก้อนก็เลยซื้อเป็นกระสอบใส่ถังใหญ่ๆอะเด้
โดย
โดย
หมู่กินสองมื้อยังบ่เบิด <laughs> แต่ตอนนี้ถามว่า20,000ได้หลายบ่บ่ได้หลายเนาะน้อยหนึ่ง
<laughs> บ่ได้หลายเนาะถุงน้อยหนึ่งเนาะ
แม่น
หมู่ก็ต้องถามว่ามีเงินเท่าใดมื้อนี้บ่มี ก็มิดบ่เซ็นมาเลยหมู่ก็ <laughs> ว่าป้าเถอะหมู่ก็ได้ใจดิ
<laughs> <laughs> หมู่ก็บ่ให้อาศัยกินนำนะ
บ่เพิ่นว่าหายากเงินเดี๋ยวนี้เพิ่นว่า
แชตเออ เออ <laughs> เออ
หมู่ก็พอแล้วเนาะ
โดย
<laughs> หมู่ก็เป็นตาอยากเอาอยู่อยากหมู่ก็บ่คิดเห็นใจบ่แบบว่าเออเฮ้ยเอ้ยโตก็รู้อยู่ว่าโตนี่มีลูกมีเต้าต้องซื้อนมต้อง
เลี้ยงลูกเลี้ยงหยัง
บ่มีคนเลี้ยงลูกเนาะบ่มีคนหาเนาะก็
บ่นะหมู่บ่คิดนะหมู่มีว่าขอเงินให้แม่โอ้ยแม่ก็บ่มีคือกันเขาว่าอย่าซะซี้แหละหมู่ก็ไปเขาก็ไป
หมู่ก็
บัดนี้ก็เฮ็ดแล้วแหละเขาโพสต์ลงอยู่บุญพี่เด้อโอ้ เราก็ได้แต่เบิ่งซื่อๆแหละเราก็เห็นเขาลงคลิป
หมู่ แหน่เห็นบ่นั่นแหละโตเอาลูกไวเนาะ
<laughs> เขาบ่มีลูกไวก็ได้ไปเล่นนำหมู่ม่วนๆเด้เนาะ
เอาลูก เออ โอ้โอ๊ยแล่นฮอบทีบ
เราก็คิดอยู่ในใจเราว่าโอ้เสียดายเด้เราว่า
เสียดายโอกาสเนาะ
<laughs> แม่น
สิเสียดายหยังก็มีได้อย่ามาคิดเสียดายแม้ลูกเออลูกเพิ่นก็เริ่มใหญ่มาเราก็
<laughs> ก็อย่าดอกน้องก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะ ใหญ่ค่อยก็สบาย
เออสมมุติว่าเราบ่เอาคือทางน้องยังบ่พร้อมอยากสิมีผัวหรือว่ายังบ่พ้อคนที่ถูกใจเนาะ
โดย
แต่เรามีลูกไว้ใช้แล้วสบายบางเทื่อหมู่ไปลิ้นบางเทื่อหมู่ผัดเราผัดลูกเราใหญ่เลยใช้แล้วเขาผัดยังกำลัง
โดย บัดหมู่บัดลูกน้อยบัดนี้
เบ่งเนาะเขาก็ยากคือกันกับเรา อันนี้เรายากตอนนี้ตอนภายหน้าเราก็สบายเออบ่ต้องคิดหยังหลายโยเราได้ยินเราสิว่าอุ๊ยเราว่าเนาะ
สบายเนาะ
<laughs> เออ
<laughs>
สิว่าเสียดายหยัง ทางแม่เราก็มีพ่อแม่เราก็มีบางเทื่อเราไปหรือเราอยากไปแรงแบบนี้หรือว่าเรามีแบบว่าหมู่คู่ชวนโดนๆเราไปลิ้นเทื่อหนึ่งก็แม่เพิ่นเราเพิ่นเอาให้เราก็ได้ลูกน่ะ
โดย
เออบางเทื่อคอมเมนต์อยู่ว่าเขาไปลิ้นแซวๆเงินเขาก็เปลืองเอาไปมาสมมุติว่าถูกแนวบ่ดีเนาะเขาอั่นเราบัดลูกเราใหญ่เขาแฮ่งเอาลูกลำบากยากอ้าย
<chuckles>
กูสบายแล้วกูลูกกูใหญ่แล้วหั้นเนาะเออเขาลูกน้อยแม่นอยู่ตอนนี้เขาเป็นผู้สาวเขาไปได้อย่าเขา
อา
เราก็ลูกเขาใหญ่เราก็จั่งไปบัดนี้
เฮาว่าเงินบ่มีก็ชวนถ้าได้บุญแต่ละบางหมู่ไปเดือน <laughs> เซ็ตมาโลด
<laughs>
เฮาบ่มีมื้อหน้ามีบุญอีกไปอีกปางนั้นเซ็ตมาอีกเฮาว่าโอ้ยล่ะ
เออ
บ่มีเงินแต่บ่มีเงินแล้วก็ย่างลูกอีกก็ยังอยาก
บุญรัก35 นี่ก็ชวนไปง่ายแล้วหั้นเนาะ
เฮาบ่ได้ไป
ชวนเนาะหมู่ก็ได้
เออ
เขาชวนไปเฮาบ่ได้ไป
<chuckles>
โอ้ยเฮาว่าบ่มีเงินยาเขาว่าไปจ้ะ
<laughs>
ไป เขาก็อยู่แหละ
<laughs>
สุดยอดเนาะหมู่ก็ได้
บ่ บ่อยู่เฮ็ดได้ซะเนาะ
ผู้ว่าบ่ไปตลอดก็ชวนตลอดนะเนาะ
เออแบบชวน
ชวนตลอด
เดี๋ยวรู้อยู่ว่าเออกูชวนอีนี่มันบ่ไปแล้วนี่ก็ชวนอีกเออมีก็ชวนอีก
คนบ่มีเงิน
เขาก็ว่าอยู่ในใจเอา
เออ
ยังอยากชวนอีกอยู่เนาะ
<chuckles> เออเราว่า
ข้อยก็ว่าสิฮู้อยู่ว่ากูบ่มีเงินมึงก็ยังสวนอ้าวยันว่ามีอีก
<laughs>
เขาก็เพิ่นเขียนมาแล้วก็หัวแล้วเพิ่นหา
<laughs> หมู่ให้ตอดให้แตดก็ได้บ่ติพอได้จับอัน กินนำหมู่เด็กน้อยก็บ่ได้บ่พอได้มื่นตามองแม่งให้ก็บ่ได้บ่ชนนะ บ่ให้เอาไปอีกบ่ให้นั่งรถอีก
บ่มีแล้วมันบ่ไปบ่มีจักวันบ่ให้นั่งรถ
มันบ่มี
<chuckles>
แบบเฮามีรถแหละหมู่ว่ารถโตเด้อโตเอาไปเด้อรถหามีเงินพร้อมบ่แบบนี้หั้นน่ะเฮารู้จักอีพ่อเฮาก็มีหั้นนะ
<laughs> เออ
มีของขี่อยู่
อ๋อ
เออๆๆ
ถามหารถได้ก็
หมู่บัดจะ ชวนไปนำหั้นน่ะ
เออๆโอเคบ่
ถามหารถได้ก็ถามหาเงินพร้อมเดะ
ก็เลย
<laughs>
หมู่เพิ่นว่าเออบ่มีเงินแล้วก็อย่าบ่ไป
เออ
เขาก็ว่าสิไปชวนผู้บ่าวเขาหั้นน่ะ
โอ
อ๋อ้
ความหมายเพิ่นหั้นใดอืมๆ
เฮาบ่มีเฮาก็ทุกข์เฮาทุกข์ไปสิเฮาก็อยู่เฮาบ่มีนะ
เออเราเข้าใจเนาะแนวเราบ่มีเด้
แม่นอยู่หมู่อยากไปก็ไปเนาะ
อย่าหมู่หมู่อยากไปก็ไปเออแม่นความเจ้าคิดถูกแล้วเนาะ อยู่คือเราไปสิบ่เว้าง่ายๆเนาะเงินเรามีลำแสนเราไปเราเบิดลูกเราได้สิกินหยังบัดนี้
ลูกมันบ่มีกินบัดนี้เนาะ
เออนมเราต้องซื้อนมบัดนี้เนาะ
ว่าน้องเดือนมันมีภาระเนาะ
โดย
อืมเราก็เข้าใจตอนนั้นแหละ
หมู่บัดบ่มีภาระบัดนี้
คราวหน้าช่วงเงินเขามีเป็นแสนสองแสนนี่เขาซื้อกินเบิดก็บ่มีปัญหาเพราะว่าเขาบ่มีลูก
เขาบ่มีลูกเนาะ
เราบัดจื้อเงินเป็นแสนสองแสนเราซื้อนี่เรามีปัญหาเดะ
โดย
มันมา
ภายหลังคือลูกมื่นตามอง
ลูกอีกอย่างหนึ่งแม่ก็สิเว้าอีกเนาะบัดนี้ว่า
อืม
เพราะว่าน้องมีภาระเด้เป็นหยังคือบ่เอาเงินไปซื้อนมซื้อหยังลูกเนาะ
อืม
บัดเขาบัดบ่มีลูกเขาก็เบิดก็บ่เป็นหยังหาใหม่เขาแบบ
โดย
อืม
บ่มีไผเว้าเขาเนาะ
เพราะว่าเขาบ่อยากเขาก็บ่กินอันนี้เราบ่ได้อยากแต่ลูกเราอยากเด้
มันต่างกัน แม่นอยู่
จะมีทางหลังน้อยๆนี่ อยากเขาเนาะ ปีใหม่
ปีใหม่
หาอุ้มลูกตูดเท่านั้นตูดนี่เลย <laughs> ปีใหม่อุ้มลูกตูดเท่านี้ตูดเท่านี้เลย <chuckles>
ขอโอกาสหน่อยเด้อ
ฉัน
เออ
บัดนี้เด้อ
แหละคันเขาให้ตูดนะมาบ่มีเงินนะลูก <laughs> เฮาก็อยู่แล้ว
มันสิบ่ได้ตู้นนะติ
บ่ได้ตูดแล้ว
ย้ายหยังก็ไม่
ว่าสิตู้มาอายเขาซะ
เออ <chuckles>
โดย
โอ๊ยเนาะ
สิตูดก็คือว่าแล้วเงินก็บ่มีคือว่าอ้อสิมาหยังเอิ้นก็บ่ได้เอิ้นสิว่าอีกแล้ว
<chuckles> บ่เฮ้ยคันอยู่เรือนใกล้กันยังไคข้อยสิเอาเนาะข้อยสิมาเอาไปตูดนำเนาะเออ
อันนี้มันไกลเกินนี่
ข้อยก็ชวนเจ้าไปตูดเฮ้ยไปตูดเฮือนเลยไปตูดพู้นตูดพี่เออเฮ็ดบ่จักได้เฮ็ดแบบเราก็เฮ็ดคือกินเบียร์เมาทั้งที่บ่ได้เมาเด้ทำอิฐเด้
ไปหาตู้ก่อน
อาบน้ำในเรือนก่อนนะเฮ้ย
โดย
อันนี้เองน้ำในเรือนอาบน้ำก่อนเปียกแล้วทากระแป้งเจ้าของทากระแป้งเจ้าของเฮ็ดเมาอันนี้โอ๊ยกูเมาแล้วเข้าไปกินนำหมู่ต่อ <laughs> เราต้องใส่แผนไว้ซั่นได้ ลูกน้อยก็ติดรถไปนำรถติดรถลูกน้อยก็เฮ้ยลูกกูก็มาพร้อมว่าสิมื้อนี้กูมากับลูกกูว่าสิ แม่กูไปปลูกมันว่าสิ
เฮาบ่กล้าเด้เฮาได้เฮาบ่กล้า
<laughs>
เฮาแบบเฮาเห็นเขากินเฮาก็เบิ่งได้แต่เบิ่งซื่อๆนะ
เอาเนาะ
บ่จักแนวเฮ็ดเนาะน้องเดือนอายหมู่เนาะ
เออๆ แม่นอยู่
คันหมู่เอิ้นยามคือเดือนมาแม่ เออเฮาสิเข้ากล้าเข้าอยู่ไปซะ
ดีวิว
อยู่ย่างเข้ามาแล้วอุ้ย
<laughs> ย่างก็ได้คือข่อยเว้านี่ เจ้าทากระแป้งเฮ็ดหน้าเจ้าของนี่เฮ็ดเมาลูกหมูก็มาว่าสิมื้อนี้
จะค่อยย่างเขาแต่ว่าอีนี่มันเมามาแต่ไสอีก
มันเป็นมาบ่
อยู่ๆมากินเบียร์นำนี่
ลงทุนซะสิจะกวดหนึ่งนี่กินให้ตาลายก่อน <laughs> แต่ก็เหล้าขาวก็ได้เนาะ <laughs> เฮ้ยมาในมื้อนี้ก็มีหัวเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่า มีความสุขเนาะมื้อนี้เนาะม่วนเว้าหยอก
เออ
โดย
น้องเพิ่นเนาะจะได้มีอารมณ์ดี
แม่นเพราะว่า แม่นเพราะว่าถามเรื่องราวปีใหม่สิไปหลิ้นไสนะคือสาเหตุว่าบ่มีเงินก็อาศัยสิไปตูดก็บ่ได้นะ
โดย
<laughs> สิอาศัยนำหมู่ก็บ่ได้นะเดี๋ยวนี้
บ่มีเงิน
โดย
นะโอ้เธอเนาะคันบ่หมู่เพิ่นเว้าก็คือว่า
ขอนำอ้ายเอ้ยน้องเพิ่นว่าโอ้บ่มีเด้อเลยอ้ายก็สิดิ้นอยู่ทางพี่คือกัน
เออ
อ๋อ
โอ้มีก็ให้หน่อยกว่าจักร้อยจัก 500
เฮาขอพันหนึ่งก็บ่มีเขาว่าบ่มีเขาก็อยู่
อ้าวไปหาเงินสิบ่ได้เงินเนาะ
ปฏิเสธอย่างเดียวว่าบ่มีแล้วเนาะ
เออมีบัตรเสียบัตรเดียวเฮาขึ้นในใจเฮาเออบัตรที่เฮาไปเด้อ
เออ แล้ว <laughs> แล้วก็มีเออแล้วก็
เราก็เก็บกดไว้เนาะ
โดย
กดไว้อยู่แล้วก็
เฮาบ่เว้าเฮาเก็บไว้ในใจเฮาแล้วแหละ
เออแม่นอยู่เนาะ
กะบัดไปเด้อสิบ่มีจักเทื่อบ่ว่าติ
เออ
บัดที่บ่มีบ่ที่เพิ่นขอหั้นนะ
แม่นอยู่เนาะ
เออๆแม่นอยู่เนาะ
มันก็ต้องมีแหละการเข้าเมื่อจะเฮ็ดนาอีพ่อแม่ก็เราเฒ่าแล้วบ่มีคนเฮ็ดนาซอย
โดย
แล้วเจ้าอยากไปอยู่ใจเจ้าตอนนี้
อยากไป
แต่ก็ภาระก็คือลูกน้อยแหละเนาะ
โดย
เพราะว่าแม่เพิ่นก็เฒ่าแล้วจักสิเอาลูกจั่งใดคันว่า
ค่ะ
หรือว่าฟังให้น้องเพิ่นนี่ย่างได้หรือว่าเพิ่นหย่านมเนาะ
โดย
เราจั่งไปเนาะบัดนี้เนาะอืมอีกอย่างก็ความห่วงใยเพิ่นยังรักยังแพงลูกเพิ่นอยู่เดะอีกอย่าง
ค่อยไปบัดนี้เนาะ น้องเดือนก็ต้องสู้ๆเนาะแบบคิดแบบนี้แหละเวลาเราลำบากบ่มีเงินมีคำก็
แม่น
ขอไผก็ยากเนาะ
อืมก็
ก็
โดย
เห็นตอนที่แล้ว
หาได้เป็นของตัวเองแบบนี้มันก็สำบายบัดนี้เนาะ
อืม
โดย
เรามาคิดเห็นตอนที่เราขอนำเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ให้เราก็ไปเราก็ตั้งใจหามาฝากเงินให้ลูกคันเป็นไปได้ก็ตั้งใจหาเงินหาคำก็ซื้อดินซื้อดอนเฮ็ดเรือนอยู่นอนกับลูกเซย
เป็น แม่นอยู่เนาะ
อืม
เออ
ก่อนสิมีครอบครัวใหม่ก็คิดคักๆบัดนี้เนาะก่อนสิไปมีก็แบบเราเคยผ่านมาเนี่ยมันลำบากขนาดไหนเนาะ
แม่น แม่น
โดย
คือเลี้ยงลูกคนเดียวซี้แหละอาศัยอยู่
ก็ให้น้องคิด ให้น้องสู้ๆหั้นแหละเนาะ
แม่นอาศัยอยู่ว่าพ่อแม่เพิ่นเพิ่นก็แก่แล้วเนาะเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองพร้อมบัดนี้เนาะ
โดย โดย
คันคือมีหนุ่มๆคนไทยหรือว่าหนุ่มทางใดก็ตามเนาะคันเพิ่นรักมักเจ้า หรือว่าเพิ่นพร้อมสร้างพร้อมสาก็เจ้าพอโอ้ลมหรือว่าพูดคุยกับเพิ่นก็
คุยไปเบิ่ง
ได้
ไปเบิ่งเนาะเออ
ก่อนเนาะก็ได้เนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็ เนาะสวัสดเนาะ
โดย ก็คือน้องเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็บ่ได้มีโอกาสได้ไปทางใดก็ยังเดือนยากน้องเอนี่แหละเนาะ
แม่น แม่น
ยังติดตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าไผก็บ่อยากเป็นแบบนี้ดอกกับชีวิตมันก็ได้ผิดพลาดมาแล้วเนาะ
โดย
แม่น
ก็ผิดพลาดไปแต่ยังน้อยก็ถือว่า
โดย
เป็นบทเรียนซะเนาะ
เป็นบทเรียนซะเนาะก็
แม่น
ให้น้องเพิ่นให้สู้ๆต่อไปเนาะ
แม่น
โดย
ให้น้องเออดให้น้องเอใหญ่ก็ไปหาเงินเป็นของตัวเองเนาะลูกเนาะ
<laughs>
อืม
เนาะทางวัดเนาะทางเราก็สิบ่รบกวนทางน้องเพิ่นเนาะทางเราก็สิได้
โดยก็ได้กดไม่ไล่เว้าหยอกเว้าม่วนกับน้องเพิ่นก็โดนนานแหละเนาะให้น้องเพิ่นได้พักผ่อนกับน้องเอกันเย็นๆเนาะลูกเนาะ
แม่น <laughs>
อืม
สบายดีลูกสบายดี
โดยสบายดีนะลูกเนาะสบายดีน้องเดือนเนาะ
สบายดีขอบใจ
โดยสบายดีโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเราก็ได้มาถ่ายทำทางน้องเดือนเพิ่นเนาะทางเราก็ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเนาะมื้อนี้ก็มีเสียงหัวม่วนแหน่เพราะว่า มาถามทางน้องเพิ่นเนาะเรื่องการไปหลิ้นสงกรานต์ปีใหม่เพิ่นว่าเนาะก็ถามเรื่องราวของเพิ่นหั้นแหละ ก็มารู้เรื่องราวของเพิ่นก็เป็นตาดูโตนแรงอีหลีเนาะที่ว่า เจอแบบนี้แบบว่าหมู่คู่อิหยังหรือว่า เพิ่นชวนหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะ หมู่คู่เพิ่นแหละ ถ้าทางเราบ่ผิดพลาดประการใดบ่เว้ามั่วบ่ม่วนหูก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็สิได้ขอตัวปิดคลิปก่อนเด้อเนาะ ก่อนอื่นสาวเหมยเองก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางสาวเหมยแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเหมยเฮ็ดคลิปต่อๆไป ถ้าว่าท่านใดหรือว่าหนุ่มๆ ฮักมักทางสาวเดือนก็ติดต่อมาได้เลยเด้อเนาะ มาฮอดนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี